ท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราได้ศึกษาถึงเอกัจจะสัสตทิฏฐิ และก็ได้ศึกษาไปถึงสาเหตุ ของความเห็นผิดที่สมณพราหมณ์ในสมัยนั้น มีความเห็นผิดว่าโลกบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง สาเหตุที่ทำให้เกิดความเห็นผิดว่าโลกบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงนั้น เกิดมาจากเหตุสี่ประการด้วยกันและได้มีเหตุเหตุหนึ่งที่เป็นปัจจัยแห่งความเห็นผิดของสมณพราหมณ์เหล่านั้นก็คือเรื่องความเป็นไปของโลกและความเป็นไปของสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้เฉพาะความเป็นไปของโลกนั้นเนื่องมาจากโลกที่สัตว์ทั้งหลายได้เกิดอาศัยกันอยู่นั้นบางยุคบางสมัยก็ถูกทำลายลงบางยุคบางสมัยก็กำลังก่อตัวเจริญขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้พูดถึงเรื่องเหตุที่ทำให้โลกเรานี้ถูกทำลายลงคือกับใดกับหนึ่งก็อาจจะต้องถูกทำลายลงด้วยไฟ ด้วยน้ำด้วยลมที่เรียกว่าเตโช สังวัตตะอสงไขยกับอาโป สังวัตตะอสงไขยกับและก็วายโยสังวัตตะอสงไขยกับเหตุที่ทำให้โลกนี้ถูกทำลายด้วยอำนาจแห่งไฟ ก็ดีน้ำก็ดีลมก็ดี ท่านท่านทั้งหลายได้ ได้ฟังคำบรรยายมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วและเราก็ได้เริ่มศึกษาถึง เหตุที่ทำให้โลกนี้เจริญขึ้นซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในอัคคัญญสูตรถึงการก่อตัวของจักรวาลตลอดจนความเป็นมาของสังคมมนุษย์ในอดีตว่าสืบเนื่องกันมาอย่างไร ทั้งในด้านสังคมที่มนุษย์เราได้ก่อตัวกันขึ้นแล้วก็วิวัฒนาการมาถึงปัจจุบัน ที่เป็นสังคมต่างๆในปัจจุบันนี้ว่าได้เจริญวิวัฒนาการมาอย่างไรบ้างในด้านการก่อตัวของจักรวาลหรือของโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ตามหลักของพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธองค์ท่านตรัสว่า ในระยะการอันยืดยาวมาช้านานแล้วที่โลกนี้กลับเจริญขึ้นอีกนั้นเมื่อโลกนี้พินาศแล้วอากาศจะเนื่องเป็นอันเดียวกันและจะเกิดโลกสันฐานในขณะนั้นจะมีเมฆตั้งขึ้นเรียกว่ามหาเมฆแล้วฝนก็จะตกลงมาสู่โลกที่ถูกเพลิงเผาผลาญทำลายไปจนสิ้นนั้นท่านกล่าวว่าฝนที่ตกมาครั้งแรกไม่มากมีประมาณเท่ากับหยาดน้ำค้างในสารทกาลคือปลายเดือนสามหรือต้นเดือนสี่เป็นหยาดน้ำค้างที่ละเอียดแล้วก็จะตกอยู่อย่างนี้เป็นเวลาช้านานติดต่อกันอยู่เรื่อยซึ่งโลกในสมัยนั้นเป็นโลกที่มืดมิดว่างเปล่าแล้วก็มืดมิดไม่มีดวงอาทิตย์ดวงอาจารย์ดวงจันทร์เนี่ยปรากฏอยู่ต่อมาเมล็ดฝนนั้นจะโตขึ้นตามลำดับ จากหยาดน้ำค้างก็โตเท่ากับเมล็ดงา เมล็ดข้าวเท่ากับเมล็ดถั่ว แล้วก็โต เท่าก้านดอกโกมุตเท่าไม้เสา เท่าสากตำข้าวจนกระทั่งเท่าลำตาลถ้าเมล็ดฝนใหญ่โตเท่าลำตาลก็คงจะขนาดประปา ยี่สิบนิ้วหรือสี่สิบนิ้วเนี่ยพุ่งออกจากท่อ คงจะมากมายถึงขนาดนั้นตกอยู่อย่างเนี้ยเป็นเวลาช้านานทีเดียว ระหว่างที่ฝนที่มีเมล็ดโตเท่าลำตาลตกลงมานั้นถ้าบอกว่าจะเต็มไปในแสนโกฏจักรวาลจนถึงทุติยฌานภูมิแล้วก็จะเกิดมีลมพัดขึ้นลมพัดขึ้นข้างใต้เพื่อรองรับน้ำนี่เอาไว้อีกครั้งหนึ่ง มิให้รั่วลงไปเบื้องต่ำถ้าบอกว่าประดุจดังหยาดน้ำที่อยู่บนใบบัว เราจะเห็นหยาดน้ำที่หยดลงใบบัวเนี่ยมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนใบบัวอย่างนั้นน่ะลักษณะน้ำที่ตกขึ้นในสมัยนั้นก็จะถูกอากาศเนี่ยพัดจากข้างใต้ขึ้นมาห่อหุ้ม มิให้น้ำเนี่ยไหลลงไปสู่เบื้องต่ำลมจะพัดแรงกล้าขึ้นสามารถแทรกน้ำขึ้นมาข้างบนได้และน้ำนั้นก็จะค่อยๆงวดแห้งลงจนเป็นแท่งคือจับกันเป็นก้อนเป็นแท่งขึ้นแล้วก็งวดลงตามลำดับ เมื่อน้ำงวดลงจนถึงที่พรหมโลกพรหมโลกก็จะตั้งขึ้นเมื่องวดลงถึงกามาวจรเทวโลกสี่ชั้นคือปริมิตตสวัตตีภูมินิมมารดีแล้วก็ดุสิตยามาเทวภูมิทั้งสี่นี้ก็ตั้งขึ้นเกิดขึ้น ที่ถูกทำลายไปแล้วเนี่ยถึงทุติยฌานภูมิลงมาเนี่ยก็ปรากฏเกิดขึ้นเป็นภูมิตามเดิม ส่วนชั้นดาวดึงส์กับชั้นจาตุมหาราชนี้ ยังไม่ตั้งขึ้นทั้งนี้เพราะว่าภูมิทั้งสองนี้ ตั้งอยู่ในเขาสิเนรุราชสิเนรุราชภูเขาสิเนรุราชนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีแผ่นดินเสียก่อนต่อเมื่อแผ่นดินนี้เกิดขึ้นภูเขาสิเนรุราชจึงตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินเทวภูมิทั้งสองเนี่ยจึงจะปรากฏเกิดขึ้นต่อเมื่อน้ำงวดลงถึงที่เกิดแห่งพื้นดินแล้วก็จะบังเกิดลมมีกำลังแรงมากพัดมาโดยรอบแล้วก็หอบเอาน้ำ ไว้โดยรอบไม่ให้ไหลไปมาได้ท่านอุปมาเหมือนกับน้ำในธรรมกรกธรรมกรกเนี่ยท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจคือ กระบอกน้ำสำหรับไว้กรองน้ำสมัยโบราณเราใช้กันตามวัดใช้คือเราทำเป็นเป็นกระบอกน้ำข้างบนก็มีปากแคบๆประมาณสักนิ้วครึ่งหรือหนึ่งนิ้วและข้างล่างก็มีมีผ้ากรุกรองอยู่โดยโดยไม่ต้องปิดก้นเวลาจะตักน้ำก็กดกระบอกน้ำนี่ลงไปแล้วก็มืออุดที่ปากแล้วก็ยกขึ้นน้ำก็ไม่ไหลออกอันนี้เป็นการป้องกันไม่ให้ลูกน้ำเข้ามาสู่กระบอกน้ำเป็นการกรองน้ำอีกชั้นหนึ่งตามหลักพระวินัยซึ่งทางวัดใช้กันอยู่เวลานี้ถ้าท่านไปซื้อบริขารถวายพระก็จะสังเกตว่ามีธรรมกรกอยู่ลูกนึงติดอยู่ในอัฐบริขารอันนั้นน่ะเรียกว่าธรรมกรก บอกประดุจน้ำที่อยู่ในธรรมกรกน้ำที่อยู่ในธรรมกรกเนี่ยทั้งๆที่ ที่ก้นธรรมกรกนั้นไม่ได้ปิดทึบโปร่งอยู่แต่เพราะว่าเราเอานิ้วไปอดอุดไว้ที่ปากธรรมกรกน้ำก็ไม่ตกลงมา ลมอันนี้ก็จะพัดห่อหุ้มน้ำไว้อีกทีหนึ่ง ก็บอกว่าต่อจากนั้น น้ำจะงวดลงตามลำดับคือจะแห้งลงตามลำดับจนเกิดเป็นตะกอนจับกันเข้ากลายเป็นแผ่นดินลอยอยู่เหนือน้ำ ดุจดังใบบัวลอยอยู่ในน้ำแผ่นดินนั้นมีสีเหลืองเหมือนดอกกันนิกา มีกลิ่นหอม รสหวานดีมาก เรียกว่าระสะปัทวีหรือที่เราเรียกกันว่าง้วนดินคือแผ่นดินสมัยที่โลกกำลังเกิดขึ้นก่อตัวครั้งแรกเนี่ยเป็นแผ่นดินที่สะอาดบริสุทธิ์สีเหลืองดังดอกกันนิกากลิ่นก็หอมเพียงแค่เอานิ้วไปแตะ แล้วก็มาแตะที่ลิ้นตนเองนั่นก็จะซาบซ่านไปทั่วกาย รสดีมากทีเดียวเขาเรียกว่าระสะปัทวีหรือเราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าง้วนดินเราแปลว่าง้วนดินพระพุทธองค์ตรัสแก่วาเสฏฐะ ว่าดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะ มีบางครั้งบางคราวโดยระยะการอันยืดยาวช้านานนี้ที่โลกนี้กลับเจริญเมื่อโลกนี้กำลังเจริญอยู่โดยมากเหล่าสัตว์พากันจุติจากชั้นอาภัสรพรหมเพราะสิ้นบุญหรือสิ้นอายุ แล้วก็จุติลงมาด้วยโอปปาติกะกำเนิดลงมาเป็นอย่างนี้ และสัตว์เหล่านั้นได้สำเร็จทางใจ คือสำเร็จฌานมีปีติเป็นอาหาร มีรัศมีซ่านออกจากกายของตนสัญจรไปได้ในอากาศอยู่ในวิมานอันวิจิตรสถิตอยู่ในภพนั้นเป็นเวลาช้านานในสมัยนั้นจักรวาลทั้งสิ้นนี้เป็นน้ำทั้งสิ้น มืดมนไม่เห็นอะไรดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ยังไม่ปรากฏ เดือนหนึ่งกึ่งเดือนก็ยังไม่ปรากฏฤดูและปีก็ยังไม่ปรากฏเพศชายเพศหญิงก็ยังไม่ปรากฏสัตว์ทั้งหลายถึงซึ่งการนับว่าเป็นสัตว์เท่านั้น ดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะ ครั้นต่อมาโดยระยะการยืดยาวช้านานจะเกิดรถแผ่นดินลอยอยู่บนน้ำทั่วไปได้ปรากฏแก่สัตว์เหล่านั้นเหมือนนมสดที่เคี่ยวให้งวดแล้วตั้งไว้ให้เย็นมันจะจับเป็นฝาอยู่ข้างบนฉะนั้นรสดินเหล่านั้นถึงพร้อมด้วยสีด้วยกลิ่นด้วยรสมีสีคล้ายเนยใสเนยข้นอย่างดีมีรสอร่อยดุจรวงผึ้งเล็กอันหาโทษมิได้ฉะนั้นดูกระวาเสฏฐะและภารทวาชะ ต่อมามีสัตว์ผู้หนึ่งเป็นคนโรนพูดว่าท่านทั้งหลาย นี่จักเป็นอะไรแล้วเอานิ้วช้อนรสแผ่นดินขึ้นมาทดลองริมดูเมื่อเขาเอานิ้วช้อนรสแผ่นดินขึ้นมาลองชิมดูแล้ว รสแผ่นดินได้ซาบซ่านไปทั่วกาย เขาจึงเกิดความอยากขึ้นว่า ดูกระวาเศรษฐะภารทวาชะ แม้สัตว์เหล่าอื่นก็พากันกระทำตามสัตว์เหล่านั้นบ้าง โดยเอานิ้วช้อนเอารสแผ่นดินขึ้นมาลองลิ้มดูรสแผ่นดินก็ซาบซ่านไปทั่วกายสัตว์เหล่านั้นจึงเกิดตัณหาคือความอยากขึ้นต่อมาสัตว์เหล่านั้นพยายามเพื่อที่จะปั้นรสแผ่นดินให้เป็นคำคำด้วยมือแล้วบริโภคดูกระวาเสถะและภารทวาชะในคราวที่พวกสัตว์พยายามปั้นง้วนดินให้เป็นคำคำด้วยมือแล้วบริโภคอยู่นั้นรัศมีในกายของสัตว์เหล่านั้นก็หายไปเมื่อรัศมีในกายหายไปแล้วดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ปรากฏขึ้นเมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นแล้วดวงดาวนักษัตรก็ปรากฏเมื่อดวงดาวนักษัตรปรากฏกลางคืนและกลางวันก็ปรากฏเมื่อกลางคืนกลางวันปรากฏเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็ปรากฏเมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนปรากฏฤดูและปีก็ปรากฏดูกระวาเศรษฐะและภารทวาชะด้วยเหตุผลเพียงเท่านี้แลโลกนี้จึงกลับเจริญขึ้นมาอีกนี่เป็น พุทธพจน์ที่พระพุทธพระพุทธองค์ตรัสกับวาเสฏฐะกับภารทวาชะพราหมณ์ทั้งสองท่านด้วยกันชี้ให้เห็นว่าการก่อกำเนิดของจักรวาลโดยเฉพาะของโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนอกจากฝนจะตกลงมาอย่างท่วมท้นแล้วน้ำนี้จะงวดลงจนกระทั่งเป็นตะกอนขึ้นแล้วก็กลับกลายเป็นแผ่นดินที่ลอยอยู่เหนือน้ำแผ่นดินในยุคแรกนั้นเป็นแผ่นดินที่บริสุทธิ์สัตว์ที่มาเกิดในยุคแรกนั้นปฏิสนธิด้วยโอปปาติกะปฏิสนธิเพราะในสมัยนั้นเพศหญิงเพศชายยังไม่มียังไม่มีอาดัมกับอีฟคือมีแต่เฉพาะ สัตว์ที่เกิดขึ้นและสัตว์ที่มาเกิดนั้นก็มาจากชั้นอาภัสรพรหม ชั้นอาภัสรพรหมนี่เป็นพรหมที่มีรัศมีแผ่ซ่านออกไปจากกายที่เราเรียกกันว่าอาภัสรา อาภัสราเนี่ยแปลว่าผู้ที่มีแสงออกไปจากกายสัตว์ที่เกิดในภูมินี้จะมีรัศมีเนี่ยแผ่ซ่านไปจากกายสวยงามมากจุติจากภพเนี่ยแล้วก็มาเกิดในโลกแล้วก็เหาะเหินเดินอากาศได้มนุษย์ในยุคแรก แล้วก็มีรัศมีแผ่ซ่านไปทั่วกายด้วยไม่มีเพศหญิงเพศชายแล้วก็ที่มาเกิดได้ก็มาด้วย โอปปาติกะปฏิสนธิคือวิธีการเกิดเนี่ยท่านได้ตรัสไว้ว่ามีอยู่สี่ประเภทประเภทหนึ่งเรียกว่าโอปปาติกะพวกโอปปาติกะนี่พวกเกิดมาเป็นตัวเป็นตนไม่ต้องอาศัยพ่อแม่อย่างพวกเทวดาเกิดพวกเทวดาพวกสัตว์นรกพวกเปรตพวกอสุรกาย พรหม พวกนี้ปฏิสนธิด้วยโอปปาติกะปฏิสนธิหลักปฏิสนธิที่สองก็คือพวกชราพุชาปฏิสนธิ พวกชราพุชาปฏิสนธินี้ก็มี พวกที่เกิดในไข่เรียกว่าอัณฑชะ แล้วก็พวกที่เกิดใน มดลูกเนี่ยเรียกว่าชราพุชะ อันนี้รวมเรียกกันว่าคัพพเสยกะ คัพพเสยกะปฏิสนธิก็คือเกิดในท้อง แต่ว่าสัตว์ที่เกิดในท้องเนี่ยก็มีอยู่สองอย่างประเภทหนึ่งเกิดในท้องแต่ว่าอยู่ในไข่ อีกประเภทหนึ่งเกิดในท้องแต่ว่าเกิดในมดลูกเช่นอย่างมนุษย์สุนัขแมวช้างม้าวัวควายพวกนี้พวกพวกชราพุชาปฏิสนธิ ส่วนนกเป็ดงูพวกนี้เกิดในไข่เรียกว่าอัณฑชะปฏิสนธิอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าสังเสทชะสังเสทชะปฏิสนธินี้คือพวกที่เกิดในที่เปียกชื้นหรือจากน้ำครำจากเท่าไคล สัตว์เหล่านี้ก็ถือปฏิสนธิขึ้นมาได้ในที่เปียกชื้นในที่เท่าไคลเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทด้วยกันในสี่ประเภทนี้ประเภทที่เป็นชราพุชาปฏิสนธิเนี่ยต้องอาศัยมารดาบิดาเพราะเป็นคัพพเสยกสัตว์คือจะต้องเกิดในท้องของมารดาฉะนั้นต้องมีมารดาต้องมีบิดาจึงปฏิสนธิได้อย่างมนุษย์เนี่ยหรืออย่างสัตว์บางประเภทเนี่ยต้องมีมีพ่อมีแม่จึงจะเกิดมาได้ส่วนพวกโอปปาติกะพวกสังเสทชะนี่ไม่ต้องมีพ่อมีแม่สังเสทชะนี่เราจะสังเกตได้จากตัวสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่มันเกิดขึ้นในน้ำครำจากน้ำที่หมักหมมกัน หรือช่างตัวหนอน เลือดไหลต่างๆเหล่านี้ก็เกิดมาจากเท่าไคลอย่างเลือดนี่เกิดมาจากเหงื่อในกายมนุษย์เกิดมาจากเหงื่อไคลพวกนี้ไม่ต้องมีพ่อมีแม่ มันก็ถือการปฏิสนธิได้ มนุษย์ในยุคแรกนั้นเกิดมาด้วยโอปปาติกะปฏิสนธิด้วยโอปปาติกะปฏิสนธิผุดขึ้นเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเลยแล้วก็ระหว่างนั้นไม่มีเพศหญิงเพศชายซึ่งนี้อาจจะต่างจากศาสนาคริสเตียนทางฝ่ายคริสเตียนนั้นถือว่ามนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้างมานั้นคืออาดัมกับอีฟสองคนและจากนั้นก็จึงจะมาเพาะลูกเพาะหลานออกขึ้นในโลกมนุษย์เนี่ยมากมายแต่หลักพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธองค์ท่านตรัสว่ายุคแรกที่สุดนั้นคนเกิดมานั้นด้วยโอปปาติกะปฏิสนธิแล้วก็ไม่มีเพศหญิงเพศชาย ครั้นเมื่อเกิดมาแล้วก็จะมีคนซนคำว่าคนโลนโลนก็คือซนนั่นเองเห็นแผ่นดินสีสวยๆกลิ่นหอมๆก็เอานิ้วไปแตะไปแตะแล้วก็มาแตะที่ลิ้นตัวเองก็เห็นว่าเอรสอร่อยดีเมื่อรสอร่อยดีก็เกิดความโลภต่อไปแทนที่จะแตะแล้วก็มาแตะที่ลิ้นก็ใช้วิธีปั้นเป็นก้อนกินแผ่นดินเป็นอาหารหรือกินง้วนดินเป็นอาหารเขาเรียกว่ารสปัทวีคือรสที่เกิดมาจากดินถ้าจะอนุโลมในปัจจุบันนี้ผลไม้ต่างๆหรือข้าวที่เราบริโภคกันอยู่เนี่ยก็สงเคราะห์อยู่ในรสปัทวีได้เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีรสมาจากดินคือเกิดจากแผ่นดินจะเป็นส้มจะเป็นมะม่วงเป็นทุเรียนเป็นเงาะอะไรก็ตามเถอะเกิดมาจากแผ่นดินทั้งนั้นแล้วก็ถ้าแผ่นดินดีรสของผลไม้ต่างๆเหล่านี้ก็ดีถ้าแผ่นดินไม่ดีรสก็ไม่ดีอันนี้อนุโลมเรียกว่ารสปัทวีก็คงจะได้ คือรสที่เกิดมาจากดินเมื่อบริโภคมากเข้า อำนาจของตัณหามีมากรัศมีในกายตัวก็หายไปแทนที่จะมีรัศมีรัศมีก็หายไป เนี่ยเป็นเอ่อเป็นเรื่องของของความวิวัฒนาการของโลกที่เราได้อาศัยกันอยู่พระพุทธองค์ได้ตรัสต่อไปว่าต่อมาเมื่อสัตว์เหล่านั้นพากันบริโภครสดินรับประทานรสดินมีรสดินเป็นอาหารเป็นเวลาช้านาน ด้วยเหตุที่สัตว์เหล่านั้นถูกตัณหา คือความติดใจในรสเหล่านั้นเข้าครอบงำ ก็เพลิดเพลินกับการบริโภครสแผ่นดินนั้นสัตว์เหล่านั้นก็มีร่างกายแข็งแรงแข็งกล้าขึ้นตามลำดับผิวพรรณก็ปรากฏแตกต่างกันออกไป สัตว์บางพวกมีผิวพรรณงามสัตว์บางพวกมีผิวพรรณไม่งามสัตว์ที่มีผิวพรรณงามก็พากันดูหมิ่นดูถูกสัตว์ที่มีผิวพรรณไม่งามว่าพวกเรามีผิวพรรณงามกว่าพวกท่านพวกท่านมีผิวพรรณเลวกว่าพวกเราการรังเกียจผิวก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้น เมื่อสัตว์ทั้งสองจำพวกนั้นเกิดมีการไว้ตัวดูถูกดูหมิ่นกันขึ้นเพราะความทะนงเนื่องจากผิวพรรณเป็นเหตุด้วยอำนาจของอกุศลเข้าครอบงำจึงเป็นเหตุให้รสแผ่นดินเหล่านั้นหายไป เมื่อรสแผ่นดินอันเลิศหายไปแล้วสัตว์เหล่านั้นก็พากันจับกลุ่มปรารภกันด้วยความเสียดายว่ารสดีจริงรสดีจริงและคำนี้ก็ติดปากสืบเนื่องมาจนถึงยุคปัจจุบัน คือแม้แต่ในยุคปัจจุบันนี้เมื่อคนได้ริมรสอะไรที่ดีๆก็มักจะพูดกันว่ารสอร่อยแท้ๆแต่เราหารู้ไม่ว่า อร่อยนั้นน่ะเป็นอย่างไร เนี่ยก็ติดมาถึงปัจจุบันนะยังไม่หายไป เวลาเราไปรับประทานอะไรที่อร่อยแหมรสดีจริงรสดีจริงพรรณนาด้วยความดีใจเหมือนกับเมื่อรสแห่งแผ่นดินเนี่ยจางหายไปครั้งครั้งแรกแล้วมนุษย์ก็ปรารภขึ้นด้วยความเสียดายในรสนั้นเวลานี้เราก็ยังยังปรารภว่าแหมรสดีจริงทีนี้ไอ้รสดีจริงเนี่ยหรือไอ้รสอร่อยเนี่ยมันอร่อยยังไงอย่างไรที่เรียกว่าอร่อยมีอะไรเป็นหลักตัดสินบ้างล่ะว่ารสอร่อยเนี่ยเป็นอย่างไรเพราะเรื่องอร่อยหรือไม่อร่อยนี่มันเป็นเรื่องของของการปรุงเป็นเรื่องของความนิยมของแต่ละบุคคล คนที่ชอบปลาร้าเผ็ดๆก็แม้ปลาร้านี่อร่อยคนที่ชอบน้ำพริกก็ว่าน้ำพริกนี่อร่อยเนี่ยเลยไม่ทราบว่าคำว่าอร่อยนี่เอาอะไรเป็นเกณฑ์เอาอะไรเป็นเครื่องตัดสินว่านี่คือความอร่อย รสดีปัจจุบันนี้เราก็ยังยังปรารภกันอยู่อย่างนั้นแต่ว่าเมื่อรสแผ่นดินหายไปแล้วก็เกิดสะเก็ดดินขึ้นแทนที่สะเก็ดดินนี้มีลักษณะคล้ายๆกับเห็ดมีสีมีกลิ่นมีรสเหมือนเนยใสหรือเนยข้นอย่างดีมีรสอร่อยดุจดังรวงผึ้งเล็กหาโทษมิได้สัตว์ได้พากันบริโภคสะเก็ดดินอย่างนี้มาเป็นเวลาช้านานร่างกายก็แข็งแรงขึ้นทุกทีผิวพรรณก็ปรากฏแตกต่างกันออกไป สัตว์ที่มีผิวพรรณงามก็พากันดูถูกดูหมิ่นสัตว์ที่มีผิวพรรณทรามเมื่อสัตว์ทั้งสองประเภทเกิดมีการไว้ตัวดูหมิ่นกันขึ้นมีความทรนงตัวเพราะปรารภผิวพรรณเป็นเหตุสะเก็ดดินนั้นก็อันตรธานหายไปอีกในลำดับนั้นเครือดินก็ปรากฏเกิดขึ้นแทนสัตว์เหล่านั้นก็อาศัยเครือดินเป็นอาหารมาเป็นเวลาช้านาน ร่างกายก็แข็งแรงเกิดขึ้นอีกตามลำดับผิวพรรณก็แตกต่างกันออกไป สัตว์ก็ดูถูกดูหมิ่นผิวพรรณกัน เมื่อสัตว์ทั้งสองประเภทเกิดการไว้ตัวดูหมิ่นกันเครือดินนี้ก็หายไปอีกต่อเมื่อเครือดินนี้หายไปสัตว์ทั้งหลายก็พากันจับกลุ่มบ่นว่าเครือดินได้เคยมีแก่พวกเราบัดนี้อันตรธานไปเสียแล้วความบ่นเพ้อรำพันนั้นสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน คือปัจจุบันนี้เมื่อคนเป็นจำนวนมากถูกความทุกข์ระทมอย่างใดอย่างหนึ่งมากระทบก็มักพากันบ่นว่า สิ่งของเหล่านั้นได้เคยเป็นของเรามาก่อน บัดนี้สิ่งของเหล่านั้นได้สูญหายไปเสียแล้วเรียกว่าปริเทวะหรือปริเทวนาการได้แก่การบ่นเพ้อรำพันการบ่นเพ้อรำพันเนี่ยก็สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยโน้นจนกระทั่งถึงสมัยปัจจุบันนับกาลเวลาที่ล่วงเลยมาเนี่ยเป็นล้านล้านปีแต่เราก็ยังบ่นเพ้อรำพันกันอยู่อย่างนี้สืบเนื่องกันมาเรื่อยๆท่านบอกว่าเมื่อสัตว์ทั้งสองประเภทคือเมื่อ เมื่อสัตว์ทั้งสองประเภทได้เกิดความดูหมิ่นดูแคลนกันขึ้นเครือดินเหล่านั้นก็หายไปข้าวสาลีก็เกิดขึ้นมาแทนที่โดยไม่ต้องไปไปไถไปหว่านมันเกิดขึ้นมาเอง ข้าวสาลีเกิดขึ้นครั้งแรกนั้นน่ะไม่มีรำไม่มีแกลบขาวสะอาดมีกลิ่นหอมเป็นเมล็ดเหมือนข้าวสารพอถึงตอนเย็นสัตว์เหล่านั้นก็จะไปเก็บข้าวสาลีมาเพื่อบริโภคพอถึงตอนเช้าข้าวสาลีเหล่านั้นก็งอกขึ้นแทนที่เต็มอย่างเดิมคือข้าวสาลีตอนแรกเนี่ยไม่ ไม่มีสันฐานเหมือนกับข้าวในปัจจุบัน ในปัจจุบันนี้มีเปลือกมีรำแต่สมัยนั้นมีเนื้อขาวสะอาดแล้วก็เมื่อเราเก็บตอนเย็นมาบริโภคแล้วเนี่ยเช้าขึ้นมันก็งอกขึ้นตามเดิมอีกเมล็ดข้าวสาลีก็เกิดขึ้นเองเต็มโดยที่ไม่ต้องไปปลูกใหม่ในสมัยนั้นการไถการหว่านก็เป็นอันว่าไม่มีแต่บอกร่างกายของสัตว์ก็แข็งแรงขึ้นตามลำดับเมื่อสัตว์เหล่านั้นบริโภคข้าวสาลีอันเป็นอาหารที่ต้องย่อย เพราะไม่เหมือนกับการบริโภครสแผ่นดินสะเก็ดดินและเครือดินอันเป็นสุทธาหารคืออาหารที่บริสุทธิ์สามารถบรรเทาความอยากยังรสสิ่งเดียวให้เกิดขึ้นเท่านั้นครั้นเมื่อมารับประทานอาหารซึ่งเป็นข้าวสาลีที่หยาบต้องย่อย จึงเกิดมีมูด มีกรีดขึ้นคือเป็นอุจจาระและปัสสาวะ เมื่ออุจจาระและปัสสาวะเกิดแล้ว ปากแผลอันเป็นที่ถ่ายมูดถ่ายกรีดก็บังเกิดเพศทั้งสองก็บังเกิดขึ้นสัตว์ที่เคยเกิดเป็นหญิงมาก่อนเพศหญิงก็ปรากฏสัตว์ที่เคยเกิดเป็นชายเพศชายก็ปรากฏเดิมทีเดียวพวกพราหมณ์ชั้นทุติยฌานภูมิหมดบุญแล้วจุติมาเกิดในโลกมนุษย์ด้วยโอปปาติกะปฏิสนธินั้น อุปจารสมาธิที่มีต่อเนื่องมาแต่สันดานตั้งแต่ครั้งยังอยู่ในพรหมโลกยังมีอยู่ไม่เสื่อมไป ก็สามารถข่มกามราคะมิให้บังเกิดขึ้นได้ อยู่ต่อมาเมื่ออิทธิภาวรูปปุริสภาวรูปคือเพศหญิงเพศชายปรากฏขึ้นกามราคะก็บังเกิดขึ้นติดตามมาเมื่อกามราคะเกิดขึ้นอุปจารสมาธิก็เสื่อมไป เมื่ออุปจารสมาธิเสื่อมไปแล้ว ก็ยิ่งเป็นโอกาสให้กามราคะเกิดได้ง่ายขึ้นต่อมาสตรีก็เพ่งดูบุรุษอยู่เสมอ บุรุษก็เพ่งดูสตรีอยู่เสมอ เมื่อคนทั้งสองเพศต่างเพ่งซึ่งกันและกันอยู่ก็เกิดความกำหนัดยินดีเกิดความเร่าร้อน ขึ้นในกายเพราะความเร่าร้อนนั้น จึงเป็นเหตุให้คนทั้งสองเพศเสพกามกัน เมื่อสัตว์ทั้งสองเพศกำลังเสพกามกันอยู่นั้นสัตว์บางพวกที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครั้นมาเห็นสัตว์ทำต่อสัตว์เช่นนี้ก็เห็นเป็นการกระทำที่โหดร้ายมากก็พากันด่าทอเอาก้อนดินขว้างปา โปรยขี้เถ้าใส่บ้างพร้อมกันนั้นก็พากันบ่นไปด้วยว่าทำไมขึ้นชื่อว่าสัตว์จึงทำแก่สัตว์อย่างนี้ ในสมัยสัตว์เหล่าใดที่ติดใจยินดีในการเสพกามกันสัตว์เหล่านั้นก็จะเข้ามารวมกันกับคนอื่นๆไม่ได้เป็นเวลาช้านานคือต้องหลบไปเสพกันในป่าดงเมื่อสัตว์เหล่านั้นพากันเสพอสัตธรรมอยู่เสมอเขาจึงพากันขวนขวายในการสร้างบ้านเรือนขึ้น เมื่อเพื่อเป็นที่กำบังในการเสพอสัตธรรมนั้นเมื่อสัตว์ยินดีในการเสพอสัตธรรมแล้วก็มีสัตว์ผู้หนึ่งเกิดความเกียจคร้านขึ้นมา มีความเห็นว่าเราช่างลำบากเสียนี่กระไร ต้องไปคอยเก็บข้าวสาลีมาบริโภคทั้งเช้าและเย็น อยากละนั้นเลยเราควรเก็บเอามา ตุนเอาไว้ เพื่อบริโภคในวันต่อๆไป จะได้บริโภคได้หลายๆเวลาสัตว์เหล่าอื่นก็พากันเอาอย่างบ้าง แต่นั้นมาข้าวสาลีก็กลายเป็นข้าวมีรำห่อเมล็ดมีแกลบห่อเมล็ดข้าว ต้นที่ถูกเกี่ยวแล้วก็ไม่งอกขึ้นมาแทนที่อีกเมื่อข้าวไม่งอกขึ้นมาแทนที่แล้ว ที่ใดถูกเกี่ยวก็ปรากฏว่าเตียนโล่งไป ที่ใดไม่ถูกเกี่ยวก็ปรากฏอยู่เป็นกลุ่มตั้งแต่นั้นมาข้าวสาลีจึงปรากฏ มีเป็นกลุ่มๆเมื่อข้าวสาลีปรากฏมีอยู่ไม่ทั่วไปเช่นนี้สัตว์เหล่านั้นต่างก็พากันปรับทุกข์ว่า เดี๋ยวนี้เกิดมีธรรมทั้งหลายอันเลวทรามขึ้นในสัตว์ทั้งหลายแล้วซึ่งเมื่อก่อนพวกเราได้เป็นผู้สำเร็จในทางใจ มีปีติเป็นอาหารมีรัศมีซ่านออกจากกายของตนเองเพราะมีธรรมอลามกปรากฏขึ้นแต่พวกเราข้าวสาลีจึงกลายเป็นข้าวมีรำมีแกลบห่อหุ้มอยู่เมื่อเกี่ยวมาแล้วก็ไม่งอกขึ้นแทนที่ปรากฏขึ้นเป็นตอนๆกลุ่มๆอย่างนั้นเลยพวกเราควรจะแบ่งข้าวสาลีและปักปันเขตแดนกันเถิดต่อจากนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงแบ่งข้าวสาลีแล้วก็ปักปันเขตแดนกันต่อมามีสัตว์ผู้หนึ่งเกิดความโลภขึ้นสงวนเอาของของตนไว้แล้วไปเก็บเอาของคนอื่นมาบริโภคสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเจ้าของถือกรรมสิทธิ์จึงร่วมกันจับสัตว์ผู้นั้นแล้วนำมาตักเตือนว่าท่านได้ทำการอันชั่วช้ามากต่อไปจงอย่าได้กระทำกรรมชั่วอย่างนี้อีกสัตว์บางพวกก็ไม่เตือนด้วยดีอีกเมื่อจับได้แล้วก็ลงโทษทุบตีด้วยมือบ้างด้วยก้อนดินบ้างด้วยท่อนไม้บ้าง อทินนาทานก็หาได้หมดไปไม่ ยังคงปรากฏมีมากขึ้น เมื่อมีการลักขโมยขึ้นการติเตียนก็ปรากฏการกล่าวเท็จก็ปรากฏการถืออาวุธก็ปรากฏ ครั้งนั้นสัตว์ที่เป็นผู้อาวุโสกว่าก็ประชุมกันแล้วต่างก็ปรับทุกข์กันว่าบาปธรรมได้เกิดขึ้นแก่สัตว์เป็นจำนวนมาก อย่างนั้นเลยพวกเราควรจะสมมุติสัตว์ผู้หนึ่งขึ้นเพื่อให้เป็นผู้ว่ากล่าว ผู้ที่ควรจะกล่าวได้โดยชอบให้เป็นผู้ติเตียนผู้ควรติเตียนได้โดยชอบให้เป็นผู้ขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่ได้โดยชอบส่วนพวกเราจะแบ่งส่วนข้าวสาลีให้แก่ผู้นั้นครั้นแล้วสัตว์เหล่านั้นก็พากันเข้าไปหาสัตว์ผู้ที่มีรูปร่างสวยงามน่าดูน่าชมน่าเลื่อมใส และน่าเกรงขามมากกว่าสัตว์ทุกคน แล้วก็แจ้งเรื่องให้ทราบว่าขอท่านจงเป็นผู้ว่ากล่าว ผู้ที่ควรว่ากล่าวได้โดยชอบจงติเตียนผู้ที่ควรติเตียนได้โดยชอบจงขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่ได้โดยชอบส่วนพวกเราจะพากันแบ่งข้าวสาลีให้แก่ท่าน นี้เป็นบ่อเกิดของระบบการปกครองในหมู่มนุษย์ซึ่งมีบุคคลเป็นหัวหน้า เมื่อสัตว์ได้พากันสมมุติบุคคลขึ้นเป็นหัวหน้าหรือประมุข ท่านผู้ที่ได้รับการสมมุติจึงได้ชื่อว่าเป็นมหาสมมุติชื่อมหาสมมุติมหาสมมุติจึงอุบัติเกิดขึ้นในโลกเป็นอันดับแรก เพราะเหตุที่ท่านผู้นี้ได้รับสมมุติให้เป็นหัวหน้าและเป็นผู้ใหญ่ในเขตแดนทั้งหลาย จึงเกิดคำว่ากษัตริย์ขึ้น กษัตริย์จึงเกิดขึ้นในโลกเป็นอันดับที่สองเพราะผู้ที่เป็นหัวหน้าได้ได้ปฏิบัติภารกิจเพื่อยังชนเป็นจำนวนมากให้เกิดความสุขใจได้โดยชอบธรรม คำว่าราชาจึงเกิดขึ้นตามมาเป็นอันดับที่สามเราจะเห็นได้ว่าความวิวัฒนาการทางสังคมนั้นสืบเนื่องมาจากเพราะว่าสังคมมนุษย์เนี่ยมีปัญหาก่อน เมื่อมีปัญหาขึ้นมาก็หาทางที่จะแก้ปัญหาอันนั้น ด้วยวิธีการว่าจะต้องมีหัวหน้า หรือผู้ที่มีศักดิ์มีอำนาจคอยปกครองหมู่คณะขึ้นเนี่ยระบอบการปกครองที่มีมาในอดีตโดยเฉพาะระบบกษัตริย์นั้นก็สืบเนื่องมาในลักษณะดังกล่าวนี้เพราะมนุษย์เหล่านี้ ต่างเบียดเบียนกันมากขึ้นมีการประพฤติอทินนาทาน มีการช่วงชิงข้าวของซึ่งกันและกันมีการพูดเท็จจึงได้รับสมมุติขึ้นผู้ที่รับสมมุติเนี่ยก็เหมือนกับผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากมหาชนเพราะประชาชนเนี่ยสมมุติกันขึ้นแล้วก็มอบอำนาจให้ผู้ที่ได้รับมอบอำนาจนี้ไม่ต้องทำมาหากินอะไร เพราะประชาชนทั่วไปเนี่ยเป็นผู้ทำให้เมื่อได้ข้าวสาลีมาก็แบ่งส่วนหนึ่งมาให้กับผู้ที่ได้รับการสมมุติปกครองดูแลความเรียบร้อยเท่านั้นเนี่ยโดยอาศัยอำนาจที่ได้รับมอบจากประชาชนเนี่ยเป็นระบบการปกครองที่เรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชในสมัยนั้นขึ้นมาหรือระบบราชาธิปไตยก็เกิดขึ้นในสมัยนั้นโดยมีพระราชามีอำนาจสูงสุดคอยดูแลทุกสุขของประชาชนและประชาชนก็ แบ่งปันสิ่งของเหล่านี้ให้บำรุงถ้าพูดอย่างปัจจุบันก็คือเสียภาษีอากร บำรุง โดยท่านเหล่านี้ก็ทำหน้าที่คอยขจัดทุกข์บำรุงสุขคอยกล่าวสรรเสริญคนที่ควรสรรเสริญคอยปรามคนที่ควรจะปรามคอยว่ากล่าวตักเตือนคนที่ควรจะว่ากล่าวตักเตือน เป็นผู้คอยลงโทษบุคคลที่ควรจะต้องได้รับโทษเป็นหน้าที่ของของผู้ที่ได้รับสมมุติขึ้นเรียกว่ามหาสมมุติเมื่อมหาสมมุติทำหน้าที่แบ่งปันที่ดินซึ่งเป็นที่ทำกินทางการเกษตรอย่างนี้คำว่ากษัตริย์ก็เกิดติดตามมาและเมื่อกษัตริย์ทำหน้าที่แบ่งปันเขตแดนให้อย่างเรียบร้อยประชาชนเกิดความรักเกิดความเคารพนับถือคำว่าราชาหรือราชะเนี่ยก็ติดตามมา ราชาเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความรักของประชาชนสังคมมนุษย์เราก็มีหัวหน้าคอยรักษาเนี่ยมาตามลำดับอย่างนี้ต่อมาสัตว์บางพวกได้มีความคิดขึ้นว่าการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้จะปรากฏการติเตียนจะปรากฏการกล่าวเท็จจะปรากฏการถือท่อนไม้ก็จะปรากฏการขับไล่ก็ปรากฏเพราะบาปธรรมเหล่าใดบาปธรรมเหล่านั้นได้ปรากฏเกิดขึ้นแล้วในสัตว์ทั้งหลาย อยากกระนั้นเลยพวกเราควรไปลอยอกุศลชั่วช้ากันเถิดสัตว์เหล่านั้นก็พากันไปลอยบาปอันชั่วช้านั้นและเหตุที่สัตว์เหล่านั้นพากันลอย ลอยบาปลอยอกุศลที่ชั่วช้า คำว่าพราหมณ์ก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกคำว่าพราหมณ์ก็เกิดขึ้น พราหมณ์เหล่านั้นก็พากันไปสร้างกระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้ขึ้นในราวป่า แล้วก็เพ่งอยู่แต่ในกระท่อมเหล่านั้นพวกเขาไม่มีการหุงต้มอาหารและก็ตำข้าวเวลาเย็นและเช้าก็พากันเที่ยวแสวงหาอาหาร